ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นโปเกมอน เป็นการ์ดเกมนะ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้อยากเล่นการ์ดเกมหรอก แต่อยากเปิดการ์ดเล่น เห็นเขาบอกว่ามันเปิดฟรี เดี๋ยวเราลองดูก่อน มาแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นการ์ดของโปเกมอนแบบโคตรเยอะเลย ที่สำคัญคือเราจะได้การ์ดแบบแจ่มๆหรือเปล่า มันจะให้เราเปิดการ์ดอยู่1อัน ก็คือสุ่ม ให้เราเลือกเอาว่าจะเอาการ์ดไปไหน เดี๋ยวดู มันเป็นมังกรกับปีกาจู งั้นเอาปีกาจูดีกว่า basic มากเลย ปีกาจู ว้าว อ๋อ ยัง <laughs> อ๋อ เราต้องใช้มือตัดซอง ว่ากากกว่าการ์ด1ดาว มีม้า2ดาว นี่ ไม่ได้การ์ดดาว เป็น4อัน1อัน ก็ได้การ์ดมาวันนี้ มันจะมีเป็นแบบ stamina ด้วย ของรายวัน เราเก็บการ์ดมาแล้ว5อัน โอ้ นี่ไงมันเป็น pocket ของการ์ดให้เราสะสม มันก็เป็นเกมแบบเล่นๆ น่าสนุกดี อ่ะ ลองดูตาม tutorial มันมีอะไรบ้าง โอ้ ดูเป็นแบบ3มิติได้ด้วยว่ะ โอเค เราก็ลองใช้นิ้วสัมผัสดู มันสวยนะ ดูค่อนข้างแบบเป็น3มิติดี ด้านหน้าด้านหลัง โอเค ทีนี้ เดี๋ยวลองมาดู เรายังไม่อยากเล่นนะ แต่เราอยากเปิดการ์ด ดูว่าเราสามารถสุ่มการ์ดอะไรได้อีกป่ะ complete โอเค ก็คืออันนี้จะนับเวลาเปิด เท่าที่ดูของเขามานะ มันก็จะมีบอก Open อันนี้เราเปิดเป็นอันนี้นะ อ๋อ ทีนี้จะมีให้เราเลือกเว้ย แจ่มเลย เขาบอกว่าถ้าเป็นเส้นตรง มันจะเป็นการ์ดธรรมดา ถ้าเราอยากได้การ์ดแบบเป็นระดับดาว เดี๋ยวนะ อ๋อ เราต้องทำตำหนิด้วย เดี๋ยวเราต้องทำตำหนิ เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูก่อน อันนี้ธรรมดาไป เปิดพลิกด้านหลัง โอเค หาก่อน หาก่อน เส้นตรง ไม่มีอะไร เขาบอกว่าถ้ามันมีรอยหยักหรือรอยนูน เราจะได้การ์ด rare เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูทีละอัน อ่ะ อันนี้มีอันนี้ว่ะ นี่เห็นปะ มันไม่ตรงเว้ย โอเค เราจะเลือกการ์ดนี้ เปิดเลย <laughs> ได้ปู เอ้า โดนมันหลอกแล้ว ไม่จริงว่ะ ได้การ์ดมา10อัน มันเป็นแบบระบบสะสมการ์ด ก็สนุกสนานดี โอเค เลเวล2 ก็ประมาณนี้นะครับ การเปิดการ์ด น่าจะเปิดไปได้ต้องรอ cooldown แล้ว โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ใครอยากเล่นพวกเกมการ์ดอะไรพวกนี้ก็มาลองดูกันได้นะ ดูซิว่าจะได้การ์ด rare ไหม ไม่ได้ เอ๊ะ อันนี้มันมีบินหน่อยๆ อันนี้ไว้ก่อน ไว้ก่อน เป็นตัวเลือก เป็นตัวเลือก มันเปิดได้ไม่กี่อันอะ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาตัวนี้แล้วกัน โอ้ ไม่ได้ เกลือ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ กูก็ทำอะไรไร้สาระชิบหายเลย <laughs> โคตรไร้สาระเลย เกมหานี้ ดูซิว่าจะได้ดาวไหม ไม่ได้ดาวไม่เลิกเล่น ไม่มี อันนี้ไม่มี กูว่ากูโดนหลอกแล้วแหละ โดนตกแล้วแหละ <laughs> มีไหมมีไหมมีไหมมีให้เราไหม การ์ด rare การ์ด rare เนี่ย แอนแน่ อันนี้ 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 เดี๋ยวดูอันอื่นก่อน อันสุดท้าย อันสุดท้าย ไม่มีว่ะ มีอันนี้อันเดียว โอเค จัดไป <laughs> นี่ไง ไม่ถึงดาวอ่ะ ได้ประมาณ4เพชรหรืออะไรสักอย่าง โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาดูกันว่ารอบนี้จะเกลือกันอีกไหม <laughs> มันจะมีให้เราเปล่าวะ <laughs> ต้องได้การ์ด1ดาวอ่ะ ต้องได้การ์ดดาวสักใบหนึ่ง เอ๊ะ อันนี้บินบินหน่อยๆเว้ย 1อัน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน คือแม่งกาชาเกลือชิบหายเลยวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โคตรเกลือ ส่วนใหญ่ได้แต่การ์ดธาตุไฟ <laughs> เกมเหี้ยนี่ไร้สาระชิบหาย ไม่มี ตรงดิกเลย ไม่มี มีแค่อันเดียวสินะ ตัวนี้ จัดไป ไม่มี <laughs> ไม่มีการ์ดดีๆสักอัน ดูซิว่าจะได้การ์ด rare ไหม ไม่ได้ เอ๊ะ อันนี้มันมีบินหน่อยๆ อันนี้ไว้ก่อนไว้ก่อน เป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือก มันเปิดได้ ไม่กี่อันอะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้แล้วกัน โอ้ ไม่ได้ เกลือ